สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะ วันจันทร์นะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ทางช่องของเรา สำหรับตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 5 กับ 8 นะคะ 90 91 92 93 95 96 98 20 21 23 25 26 29 926 258 589 291 128 นะ 5 กับ 8 9 กับ 2 หรือไม่งั้นก็ 5 กับ 8 6 กับ 9 นะ 3 ตัวก็ 926 258 291 แล้วก็ 128 นะคะ นี่ 581 582 เนาะ 925 926 923 แล้วก็ 693 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะ วันนี้ลาวพัฒนากับลาว VIP ด้วยวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ